ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่แปดนะคะ ของการขุดโคกหนองนานะคะ พักเที่ยงก็เลยมาดู เขาขุดสระด้านบน เอ้ยไม่ใช่ขุดสระ <laughs> ลอกนาด้านบน วันนี้การลอกนาก็น่าจะเสร็จ อีกสักครู่คนขับก็คงจะไปพักกลางวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคันเก่านะคะ ก็จะเสริมคัน ต้นมะม่วงก็พ่อปลูกไว้ ก็ไม่ไม่ต้องขุดออก เพราะว่าไม่ได้พังคัน อันนี้ก็จะเป็นบ่อ ไม่ใช่บ่อ <laughs> เป็นนาแปลงกลาง ต่อไปก็จะเป็นบ่อปลาด้วย กะว่าจะทำนาแล้วก็เลี้ยงปลาได้ด้วย ก็เลยขุดลงไป ลึกพอสมควรค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ